ค่ะไปต่อกันที่จังหวัดยะลาค่ะได้จัดการแข่งขันกีฬายิงธนูเทรดดี้ภายใต้การแข่งขัน Amazing Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี สองพันยี่สิบสาม เมื่อวานนี้นักกีฬายิงธนูจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ร่วมแข่งขันกีฬายิงธนูเทรดดี้หรือกีฬายิงธนูโบราณ Amazing Amazing Archery สองพันยี่สิบสาม at เบตงซึ่งจัดขึ้นภายใต้การแข่งขันวิ่งเทรล Amazing Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี สองพันยี่สิบสาม ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ส่วนการแข่งขันกีฬายิงธนูเทรดดี้ก็มีขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบแปด ก็คือเมื่อวานเพียงวันเดียวนะคะ โดยได้แบ่งประเภทการแข่งขันออกเป็น สาม ประเภทค่ะ ได้แก่ประเภทที่ หนึ่ง เป็นการแข่งขัน หนึ่ง วัด ranking ประเภทที่ สอง Game Battle จับคู่จับคู่ชิ่งนะคะ และประเภทที่ สาม Fun Game Night Archery สำหรับเสน่ห์ในการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ ก็คือการแต่งกายที่ส่งเสริมให้นักกีฬาทุกคนต้องแต่งกายด้วยชุดท้องถิ่น ก็เป็นการอนุรักษ์การแต่งกายของท้องถิ่นที่ควบคู่กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่มาอย่างยาวนานนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะกีฬายิงธนูโบราณก็ถือเป็นกีฬาในด้านการสร้างศิลปะวัฒนธรรม ควบคู่กับวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสอดคล้องกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นมาลายู จึงได้นำมาบรรจุเป็นกิจกรรมคู่ขนานกับการแข่งขันในรายการ Amazing Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ